สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สี่ร้อยแปดสิบหก นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เฮ้อมันยังไม่จบหรอกนะมู่เฉิน มู่เฉินเจ้ารู้ไหมข้อตกลงที่พวกเราทำกันไว้ระหว่างอยู่ในประตูเหนือนภาคืออะไร ตกลงอะไรกันอย่างนั้นเหรอพวกเขาคงไม่ทำข้อตกลงที่มันแปลกๆหรอกใช่ไหม <laughs> พวกเรามีความเห็นตรงกันว่า หากเฉินซางเฉิงพ่ายแพ้ให้แก่เจ้าพวกเราก็จะร่วมมือกันโค่นล้มเจ้า ให้ตายเถอะนะ พวกเราไปเดินดูรอบๆกันเถอะส่วนพวกบุรุษเหล่านี้พวกเราทิ้งเขาไว้ที่นี่แหละอืม ลัวลีช่วยกันด้วย วันต่อมาที่ห้องโถงกลางสำนักเป่ยซาง อีกสองวันก็จะเริ่มศึกเบญจภาคีทุกคนคงจะรู้กันดีว่าศึกเบญจภาคีครั้งนี้มีความสำคัญต่อสำนักเป่ยซางของพวกเราเป็นอย่างมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าเข้าร่วมกับศึกเบญจภาคีดังนั้นข้าจะบอกกล่าวเรื่องกฎข้อบังคับของศึกเบญจภาคีให้พวกเจ้าได้ฟัง จากกฎที่ผ่านมาผู้เข้าร่วมจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มละสามคนและพวกเจ้าจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกจะมีเฉินซางเชิงเป็นหัวหน้าหลี่ซวนถงและเหอเหยาเป็นสมาชิกส่วนกลุ่มที่สองจะมีมู่เฉินเป็นหัวหน้าลัวหลี่และสูสวนจะเป็นสมาชิก ขอรับ ท่านคณบดีครั้งนี้มีคนกี่กลุ่มที่เข้าร่วมศึกเบญจภาคีแล้วมีกี่กลุ่มที่เป็นยอดสำนักส่งมาอย่างนั้นหรอ จำนวนสำนักที่เข้าร่วมอย่างน้อยก็เป็นหมื่นสำนักเห็นจะได้แต่ละสำนักก็ส่งศิษย์มาหนึ่งกลุ่มเป็นอย่างน้อยเจ้าคิดว่าจะมีกี่กลุ่มกันล่ะเยอะถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอ สำหรับห้ายอดสำนักจะต้องส่งอย่างน้อยสองกลุ่มและสำนักของพวกเราน้อยที่สุดส่วนสี่ยอดสำนักนั้นจากข้อมูลที่รู้กันมาสำนักเซิงหลิงส่งศิษย์มาสี่กลุ่มและอีกสามสำนักที่เหลือส่งมาสามกลุ่ม นอกจากห้ายอดสำนักก็ยังมีสำนักชั้นสูงอีกจำนวนไม่น้อยบางสำนักมีพลังและภูมิหลังที่แข็งแกร่งไม่แพ้สำนักเป่ยซางของพวกเราเลยดังนั้นเมื่อพวกเจ้าเข้าร่วมศึกเบญจภาคีแล้วอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด ดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะไม่ง่ายเลย ยิ่งกว่านั้นสนามรบของศึกครั้งนี้เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่แตกออกมาจากทวีปโบราณกาลพื้นที่ที่แตกออกมาจากทวีปโบราณกาลอย่างนั้นเหรอ ในสมัยโบราณทวีปโบราณกาลเคยเป็นหนึ่งในทวีปที่ใหญ่ที่สุดในมหาพันภพแต่เนื่องจากหายนะครั้งใหญ่หลวงที่อุบัติขึ้นทำให้แตกกระจัดกระจายกลายเป็นพื้นที่ทวีปน้อยใหญ่พื้นที่ทวีปเหล่านี้จัดว่าเป็นดินแดนสมบัติในมหาพันภพ นั่นก็เพราะว่ามีร่องรอยอารยธรรมโบราณอยู่ในนั้นคนที่โชคดีอาจจะได้รับสมบัติโบราณหรือมรดกโบราณจากที่นั่นก็เป็นได้ เศษของทวีปโบราณกาลส่วนนี้ห้ายอดสำนักเป็นผู้ค้นพบแต่เนื่องจากทวีปผืนนี้พังพินาศไม่มีชิ้นดีพวกเราเลยไม่กล้าจัดหน่วยงานเข้าไปสำรวจอย่างละเอียดถ้าหากเจ้าสามารถได้รับมรดกโบราณจากที่นั่นแล้วล่ะก็มันจะช่วยในการบ่มเพาะของเจ้าในอนาคตได้อย่างมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นทุกกลุ่มที่เข้าร่วมอาจจะถูกสังหารเพราะการแย่งชิงสมบัติโบราณก็ได้นะแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่โหดร้าย นอกจากนี้จากหมื่นๆกลุ่มจะมีเพียงแปดกลุ่มเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเข้าไปต่อสู้ในรอบสุดท้าย และกลุ่มที่เหลือจะถูกกำจัด หา นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว นี่คือป้ายประจำสำนักของศึกเบญจภาคีแต่ละกลุ่มจะมีหนึ่งป้าย ตามกฎหลังจากที่เริ่มศึกทุกกลุ่มจะได้คะแนนพื้นฐานและคะแนนพื้นฐานจะปรากฏอยู่บนป้ายเมื่อกลุ่มใดพ่ายแพ้กลุ่มที่ชนะจะได้คะแนนจากป้ายของผู้แพ้ครึ่งหนึ่งแล้วทั้งกลุ่มก็จะถูกคัดออกกฎการหักคะแนนเฉพาะจะเปลี่ยนแปลงทุกปีและเจ้าจะทราบรายละเอียดเมื่อเข้าสู่สนามรบ ศึกนี้เป็นศึกที่ยากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทุกคนข้าขอฝากความหวังไว้ที่พวกเจ้า ครั้งนี้จงสู้เพื่อสำนักเป่ยซางของพวกเรา สำนักเซิงหลิง มู่เฉินหลังจากความวุ่นวายที่เจ้าสร้างขึ้นหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังเนาะ ดูเหมือนว่าศิษย์พี่เฉินและคนอื่นจะแยกจากพวกเราแล้ว มันเป็นการเคลื่อนย้ายแบบสุ่มตอนนี้เราต้องหาวิธีรวมกลุ่มกับศิษย์พี่เฉิน กลุ่มที่เข้าร่วมในศึกทั้งหมดมาถึงแล้วและกฎของศึกเบญจภาคีในปีนี้ได้ประกาศไว้ด้านล่าง แต่ละกลุ่มจะมีคะแนนพื้นฐานแปดคะแนนในป้ายของสำนัก หากทั้งกลุ่มพ่ายแพ้และไม่สามารถต่อสู้หรือยอมรับความพ่ายแพ้ได้ผู้ชนะจะได้คะแนนครึ่งหนึ่งหากคะแนนของเจ้าเหลือหนึ่งเจ้าจะถูกตัดสิทธิ์ในทันที ข้อควรระวังในเวลาครึ่งชั่วยามจะไม่สามารถรับคะแนนจากกลุ่มเดิมซ้ำได้หลังจากเริ่มศึกข้อมูลและตำแหน่งของสิบหกกลุ่มชั้นนำจะถูกแสดงบนป้ายสำนักเจ้าสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเอง ตำแหน่งของกลุ่มที่หนึ่ง ตำแหน่งของกลุ่มที่สอง ตำแหน่งของกลุ่มที่สาม ตำแหน่งของกลุ่มที่สิบหก หากทำเช่นนี้ สิบหก อันดับแรกจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มอื่นหรอกเหรอใช่ แต่ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถกำหนดกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด สิบหก กลุ่มได้อย่างแท้จริง สิบหก อันดับแรกจะสามารถเลือกที่จะเผาเครื่องรางเพื่อหยุดรอบการกำจัด หากไม่มีข้อโต้แย้งคะแนนของเครื่องรางที่ถูกเผาจะถูกตัดรอบ หากมีอย่างน้อยเจ็ดกลุ่มคัดค้าน การกำจัดจะหยุด แปดกลุ่มแรกจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และกลุ่มที่เหลือจะถูกคัดออก หลังจากอ่านกฎระเบียบแล้ว ขอเริ่มศึกเบญจภาชีได้ ขอให้ทุกคนโชคดี ลุยกันเลย มู่เฉิน เราควรทำยังไงกันดี รอไว้ก่อน ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาเล็กกินกุ้ง และเราเป็นปลาใหญ่ มันยังเร็วเกินไปที่จะลงมือ ฮ่าข้าเข้าใจแล้ว นั่งลงเถอะ พวกเขาคงต้องต่อสู้กันอีกยาวไกล พวกเราคอยเฝ้ามองกันเถอะ สถานที่อื่น ศิษย์พี่ซุน ข้าเป็นหัวหน้ากลุ่ม ข้าหวังว่าท่านจะทำตามคำสั่งของข้าเป็นอย่างดีนะ เพื่อเห็นแก่ภาพรวม ท่านจะไม่พูดอะไร เข้าใจไหม ข้าข้าเข้าใจแล้ว เออ เออ เจ้าพบสิ่งที่ข้าให้ไปตรวจสอบหรือยัง ข้อมูลเกี่ยวกับสำนักเป่ยซางที่ท่านขอให้ข้าไปตรวจสอบ ถูกบันทึกไว้ในนี้ ครั้งนี้สำนักเป่ยซางส่งเข้าร่วมเพียงสองกลุ่มเท่านั้น แต่หัวหน้าสำนักเป่ยซางกำลังจะถูกขับไล่ออกจากห้ายอดสำนัก ท่านจะให้ความสนใจกับพวกเขาอีกอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้สนใจสำนักเป่ยซาง แต่ข้ามีศัตรูตัวฉกาจอยู่ที่นั่น หืม ลัวหลีก็อยู่กับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ ฮัดชิ มีผู้ใดกำลังกล่าวถึงข้าอยู่กันนะ ตำแหน่งของสิบหกอันดับแรกปรากฏขึ้นมาแล้ว ช่างเร็วเสียจริง คนเหล่านี้เสียสติไปแล้วหรือไง อันดับหนึ่งสำนักเว่นหลิง หัวหน้ากลุ่มเว่นชิงเสวียน สองพันห้าร้อยสามสิบ คะแนน อันดับที่สองสำนักเชิงหลิง หัวหน้ากลุ่มจีเสวียน สองพัน คะแนน อันดับที่สามสำนักวู หัวหน้ากลุ่มวูหลิง หนึ่งพันแปดร้อย คะแนน ชิงเสวียนอยู่อันดับหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ลัวหลีนี่เจ้ารู้จักนางอย่างนั้นเหรอ เขาลือกันว่านางเป็นสตรีที่งดงามอันดับหนึ่งเลยเนาะ นี่เจ้าต้องการที่จะพบนางอย่างนั้นเหรอ ชิงเสวียนเป็นสตรีที่งดงามเป็นอย่างมาก ไม่มีทาง นางไม่มีทางงดงามไปกว่าเหลือหลีของข้าได้หรอก นอกจากนี้ข้าต้องการพบนางเพียงเพราะเจ้าเรียกนางว่าชิงเสวียนเท่านั้น เจ้านี่มันสุดยอดจริงๆเลยมู่เฉินเอาตัวรอดได้สุดยอดมาก แต่ว่านางทำคะแนนขนาดนี้ได้ยังไงกัน ชิงเสวียนน่าจะเอาชนะทุกกลุ่มในพื้นที่บริเวณนั้น นี่อาจจะเป็นวิธีที่นางได้รับคะแนนทั้งหมดก็เป็นได้นะ ลัวหลีกล่าวได้ถูกต้องแล้ว แต่เมื่อเทียบกับเว่นชิงเสวียนแล้ว เราควรให้ความสนใจไปที่สำนักเชิงหลิงมากกว่า ทั้งสี่กลุ่มเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ด้วยวิธีนี้พวกเขาเพียงต้องดึงพันธมิตรเพิ่มอีกสี่กลุ่ม เพื่อจบรอบการคัดเลือก และจีเสวียนจะไม่พลาดโอกาสนี้แน่ บ้านะ สำนักเชิงหลินเป็นหนึ่งในห้ายอดสำนักและพวกเขาส่งศิษย์เข้าร่วมถึงสี่กลุ่ม เราเสียเปรียบเกินไป ตอนนี้เราควรจะทำยังไงกันดีล่ะ อย่างน้อยเราควรยึดตำแหน่งหนึ่งในสิบหกอันดับแรกไว้ก่อนจะดีกว่าไหม ศิษย์พี่ไม่ต้องกังวล กลุ่มทั้งสี่จากสำนักเซิงหลิงก้าวเข้าสู่สิบหกอันดับแรกจะตกเป็นเป้าหมายของการพูดถึงจากทุกคนอย่างแน่นอน เป็นเพียงกลุ่มที่รวมตัวกันที่จุดเคลื่อนย้ายเท่านั้นแหละ ตอนนี้กระจายกลุ่มออกไปทั่วทิศแล้ว และเปลี่ยนไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะกลับมาจับมือกันทั้งหมดในคราวเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเราต้องการคะแนนที่ใหญ่กว่านั้น ดังนั้นจะเป็นการเสียเวลามากหากพวกเราสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่ง หากจะลงมือก็ต้องเล่นใหญ่กันเสียหน่อย หมายความว่าเจ้าต้องการจัดการกับกลุ่มของสำนักเซิ่งหลิงอย่างนั้นเหรอ เป็นความคิดที่ดีไม่เพียงแต่จะได้คะแนนจากพวกนั้น แต่ยังสามารถโจมตีสำนักเซิ่งหลิงได้อีกด้วย กลุ่มของสำนักเซิ่งหลิงนั้นแข็งแกร่งและตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขา จีเสวียนถึงแม้ว่าข้าอยากที่จะสังหารเจ้า แต่ตอนนี้ข้าเป็นตัวแทนของสำนักเป่ยซาง มันยังไม่ถึงเวลาที่ข้าจะแสดงโทสะ ข้าจำเป็นต้องสงบสติอารมณ์ในทุกสิ่ง พวกเราจะเลือกทำลายกลุ่มของสำนักหลิงหยวน เจ้าเห็นไหมว่าตำแหน่งของพวกเขาอยู่ใกล้กับพวกเราที่สุด และคะแนนของพวกเขาก็มีอยู่ไม่น้อย อันดับที่เก้า สำนักหลิงหยวน หัวหน้ากลุ่มหลินโจ หนึ่งพัน คะแนน ปลาตัวน้อยของพวกเราก็ล่าใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาลงมือกับปลาตัวนี้แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเราไปกันเถอะ ในที่สุดก็มาถึงเสียที ข้าใช้เวลาหนึ่งวันในการค้นหากลุ่มของสำนักหลิงหยวน แต่กลับไม่พบกลุ่มอื่นระหว่างทางเลย และตอนนี้เรามีเพียงแค่หกร้อยคะแนนเท่านั้น เอ๊ะ นั่นใครนะ คนเต็มไปหมดเลย กลุ่มที่ถูกล้อมอยู่ตรงกลางคือสำนักหลิงหยวน พวกเรามาช้าเกินไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ ข้าว่ามีบางอย่างผิดแปลกไป จำนวนของคนมันเยอะเกินไปที่จะล่ากลุ่มนี้ มันต้องมีเหตุผลอื่นที่กลุ่มของสำนักหลิงหยวนถูกดึงดูดเช่นนี้ เดี๋ยวข้าจะเป็นคนลอบเข้าไปสืบดู ลอบเข้าไปอย่างนั้นเหรอ ฆ่าพวกมันซะ พูดในสิ่งที่พวกเจ้ารู้มาแล้วข้าจะไม่ชิงคะแนนของพวกเจ้า ที่แท้ก็ทำเช่นนี้นี่เอง สำนักหลิงหยวนมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่แตกออกของทวีปโบราณกาล ดังนั้นพวกเขาจึงดึงดูดผู้คนจำนวนมากเข้ามา สำนักหลิงหยวนสามารถต้านทานกลุ่มจำนวนมากได้โดยไม่ล่าถอย ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ธรรมดาเลย ดังนั้นพวกเราอาจจะไม่สามารถเอาชนะเขาก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องชนะ ไปที่กลุ่มสำนักหลิงหยวนกันเถอะ คะแนนและข้อมูลจะต้องได้มาทั้งหมดนั่นแหละ ส่งข้อมูลมาและคุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป หากเจ้าไม่ทำตามในวันนี้จะเป็นวันตายของพวกเจ้า ต่อให้พวกข้าตายพวกข้าก็จะไม่ยอมบอกหรอก ฮ่าฮ่า คู่หูแห่งความยุติธรรมมาถึงแล้ว พวกข้าจะลงทัณฑ์พวกคนชั่วให้หมดเอง มันน่าอายยิ่งนัก เราจำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เราต้องดึงดูดความสนใจของทุกคนให้มากที่สุด และเปิดโอกาสให้ลัวหลีลงมือ ดูนั่นสิ อะไรกันนะ <laughs> พวกเจ้าเสียสติไปแล้วหรือไง บังอาจหัวเราะเยาะอย่างนั้นเหรอ จงรับหมัดแห่งความยุติธรรมไปซะ หัตถ์เทพเจ้าสายฟ้า พลังน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก คนผู้นี้เป็นใครกันแน่ ค่ายกลเคลื่อนย้ายของมู่เฉิน ไม่นะ คนจากสำนักหลิงหยวนหนีไปแล้ว พวกเขาเป็นพวกเดียวกันอย่างนั้นเหรอ